นอ.ร่วมตำรวจสุโขทัย รวบ2หนุ่มใต้ขนยานรกจากเชียงราย 3 ล้านเม็ด ภายใต้อำนวยการของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร ผบ.ตร.พลตำรวจโทกิติศักดิ์ ดุรงควิบูลย์ ผบช.ภาค 6 พลตำรวจตรีสถาพร ศรีภิรมย์ ผบก.ภูธรจังหวัดสุโขทัยพร้อมด้วย นายเอกสิทธิ์วิไลศิลป์ นายอำเภอศรีสัชนาลัย ปลัดอำเภอศรีสัชนาลัย นายภูวดลหลักฐาน กำนันตำบลแม่สิน เจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนในการปราบปรามยาเสพติด และสิ่งผิดกฎหมายตามนโยบายรัฐบาล พันตำรวจเอกสุภากร บุญคง ผกก.สภ.ศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย จึง สั่งการให้ผู้ใต้บังคับบัญชาปฏิบัติงานตามนโยบายอย่างเคร่งครัด โดยการตั้งจุด ตรวจจุดสกัดในเส้นทางที่ จะเข้าสู่จังหวัดสุโขทัย ต่อมาเวลา 6 นาฬิกา วันที่ 7 กันยายน 2568 ขณะเจ้าหน้าที่ จุดตรวจแม่สำ กำลังปฏิบัติหน้าที่พบรถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่สีขาว ทะเบียนกส 8594 เชียงราย ขับมาตามเส้นทาง แต่ไม่ยอม ขับเข้าด่าน กลับเลี้ยวหลบเข้าไปในป่าข้างทางเจ้าหน้าที่เห็นเป็นพิรุธจึงขับ รถติดตามไปต่อมาได้รับแจ้งจากนาย ภูวดลหลักฐาน กำนันตำบลแม่สำว่าพบ รถคันดังกล่าวขับเข้าไปในหมู่บ้าน แม่สำหมู่ 2 บ้านแม่สำเหนือด้วยความเร็วผิด ปกติเจ้าหน้าที่จึงตามไปจนพบ กระสอบต้องสงสัยถูกทิ้งไว้ในป่าข้างทาง จำนวน 12 ใบ ตรวจสอบเบื้องต้นพบเป็นยาบ้า จำนวนกว่า 3 ล้านเม็ด ขณะเดียวกันได้ประสานจุดตรวจต่างๆให้สกัดจับแต่ไม่พบจึงตรวจสอบ <coughs> ตามสถานที่ ต่างๆจน พบรถคันดังกล่าวจอดอยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอศรีสัชนาลัย จึงประสาน เจ้าของรีสอร์ท จนทราบว่าเพิ่งจะมี ผู้ชาย2 คน อายุ 20 กว่าปีพูดสำเนียงใต้ เพิ่งเข้ามาเปิดห้องพักหมายเลข 1 จึงทำการตรวจสอบโดยเรียก ให้เปิดประตูและเกลี้ยกล่อมอยู่เป็นเวลานาน จึงยอมออกมามอบตัวทราบชื่อว่านายจุดๆๆเบื้องต้นให้การปฏิเสธว่าไม่ใช่เจ้าของยาบ้าดังกล่าวเพียง แต่ได้รับการว่าจ้างจากผู้ชายที่รู้จักทาง Facebook ให้ขับรถคันดังกล่าวออกมาจากจังหวัดลำปาง มุ่งหน้าสู่จังหวัดสุโขทัย โดยมีคนโทรศัพท์ แจ้งเส้นทางเป็นระยะระยะ กระทั่งเห็นด่านเจ้าหน้าที่จึงหักรถหลบหนีแล้วช่วยกันขนกระสอบดังกล่าวทิ้งข้างทาง แล้วหนีเข้ามาหลบ พักในรีสอร์ทดังกล่าว จนเจ้าหน้าที่ติดตามมาจับกุม โดยเพิ่งทำเป็นครั้งแรกหากทำสำเร็จจะได้ค่าจ้าง 10,000 บาท ต่อมาเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบรถที่คาดว่าเป็นรถนำทางเป็นรถเก๋งมาสด้า 2 สีดำทะเบียนกต 2220 ถูกจอดทิ้งไว้ ในเขตจังหวัดอุตรดิตถ์ ยังไม่พบคนขับ ซึ่งจะได้ สอบสวนอย่างละเอียดและขยายผล ตามหาผู้ร่วมขบวนการ มาดำเนินตาม กฎหมายตามคดีตามกฎหมายต่อไป ธนกฤษ ท้าวบุญยืนผู้สื่อข่าวสุโขทัย ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน